เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ เนื้ออาบาก้าและเนื้อทองแดงจำนวนการสร้าง เหรียญเลื่อนทองแดงเนี่ย ประมาณไม่เกิน 2,000 เหรียญส่วนอาบาก้าเนี่ย ก็จะมีทั้งตัวตัดหยาบตัวตัดละเอียดอีก 25,000 เหรียญวันนี้ก็จะมาแนะนำตัวตัดหยาบอาบาก้ากับทองแดงว่ามีจุดยังไงที่สังเกตง่ายๆ คำว่าผ่าปากก็คือด้านหน้าหลวงปู่ทวดเนี่ยจะมีเส้นแตก ทะลุ ผ่าปากมาชนอีกขอบหนึ่ง ตรงเนี้ยจะมีติ่ง ถ้าเราดูตะแคงข้างๆนะจะดูนะฮะ หูเหรียญของหลวงปู่ทวดเหรียญเลื่อนเนี่ย ไม่มีปั๊มหูกลมนะหูจะมีขยักนิดหนึ่ง เห็นไหม เว้าตรงนี้นิดหนึ่งอ่ะอันนี้คือทิกอันดับแรกก่อนแล้วค่อยมาดูว่าแท้ ส่วนใหญ่ถ้าขยักอย่างเงี้ยแท้เลยเห็นไหมขยักเว้าตรงนี้นิดหนึ่งแล้วเป็นเหลี่ยมๆนิดหนึ่งนี่นะนี่คือเอกลักษณ์นะ สำหรับอันดับแรกเลยดูหูเหรียญแล้วก็10 นาทีเนี่ยเพื่อนๆจะได้ความรู้เลยว่าแท้เก๊เป็นอย่างที่ผมบอกไหม นี่ เห็นไหมเว้าลงมา เข้าข้างเว้าข้างนะด้านหนึ่งอันนี้อันดับแรกเลยนะพลิกมาด้านหลังหูเหรียญเหรียญเลื่อนต้องเป็นแบบนี้ทั้งสองฝั่งแต่ฝั่งหนึ่งเว้าเยอะ สองฝั่งเนี้ยไม่เท่ากัน มันมีห่วงมาเกะกะ ฝั่งนี้จะเว้าเยอะแล้วก็จะมีขี้ปิ้นและแทบทุกเหรียญนะจะมีเก็บงานอันนี้แค่บอกอันดับแรกแล้วเดี๋ยวจะบอกทุกจุด เรียกว่าบอกหมดเปลือกเผื่อเพื่อนๆไปเจอตามบ้านนะฮะฝั่งหนึ่งจะเว้าเห็นไหมสองฝั่งเนี่ยฝั่งนี้จะเว้าเยอะกว่า นี่ฮะแล้วก็มีปูดๆตรงนี้นิดหนึ่ง คราวนี้มาดูรายละเอียดสภาพเพื่อเพื่อนๆจะได้รู้ว่ามีจุดไหนจุดไหนให้เรา สังเกตเส้นแตกเล็กๆเส้นแตกผ่าปาก เรามาส่องกันนะฮะ เดี๋ยวไฟสว่างมากไปนิดหนึ่ง เหรียญเลื่อนเนี่ยตัวตัดละเอียดกับตัวตัดหยาบเนี่ย ราคาจะต่างกันอยู่ประมาณ 40% เห็นไหมมีเส้นเล็กๆเดี๋ยวผมซูมตรงนี้นะฮะ ตรงนี้จะมีเส้นแตกเล็กๆคมๆของเก๊ก็ใกล้เคียงนะแต่ไม่คมเข้าเห็นไหมนี่เส้นเล็กๆ 3-4 เส้น 5 เส้นเนี่ย ตรงยันตัวที่2นะครับตำหนิตรงนี้ต้องมีทุกอันต้องคมๆนะฮะและเส้นผ่าปากเนี่ยฮะทะลุเลยนะฮะมีเส้นเล็กๆด้วยนะฮะเห็นไหมฮะ เขาเรียกว่าบล็อกผ่าปาก ทะลุมาถึงอีกฝั่งหนึ่ง ไม่ผ่าปากก็มีนะไม่ผ่าปากราคาจะถูกกว่าออกปีเดียวกัน คือไม่ผ่าปากเนี่ยจะเล่นหากันอยู่ประมาณ 50,000 ถึง 70,000 แต่ราคาถูกกว่ากันเยอะๆเรามาดูตัวตัดที่สำคัญหลังจากที่ผมบอกตรงหูเหรียญแล้วนะหูเหรียญเนี่ยนะต้องเว้า ลึกเข้ามาตรงนี้ เยอะๆเลยนะแล้วมีขี้ปิ้น แล้วมีทิกอีกสำคัญหนึ่งอ่ะบางอันเนี่ยทองแดงเนี่ยจะมีเก็บงานเก็บขอบแทบทุกเหรียญอาบาก้าก็มีนะแต่ว่าบางอันก็เก็บน้อย เป็นการเก็บงานตรงนี้ ขอบตรงนี้จะมี slope นิดหนึ่งเจอแทบทุกเหรียญหลายๆเหรียญขอบไม่เป็นฉากเลยนะตรงนี้จะ เพื่อนๆดูให้ดีนะฮะเดี๋ยวผมวางให้ดูใกล้ๆตรงนี้ไม่เป็นเหลี่ยมนะจะโค้งนิดหนึ่งเห็นไหมฮะดูไกลๆจะโค้งถ้าตัดสี่เหลี่ยมตัดเหลี่ยมฉากเลยไม่ใช่ต้องโค้งนิดหนึ่ง นี่นะครับมาดูตัวตัดที่เขาเรียกกันตัวตัดหยาบเนี่ยเนื่องจากว่าตัวตัดละเอียดค่านิยมถูกกว่าดูนะตัวตัดหยาบ พลิกดูนะเดี๋ยวผมซูมให้ดูตรงหูเหรียญ เห็นไหมจะมีเส้นสองเส้นนี้ ต้องมีทุกเหรียญนะพลิกมาเนี่ยฝั่งขวามือเราเนี่ยตรงหูเหรียญเนี่ย มีเส้นสองเส้นเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะฮะเส้นสองเส้นนี้ ที่หูเหรียญเป็นเอกลักษณ์เลยนะฮะนี่เห็นไหม ด้านบนนี้นะฮะ เดี๋ยวหาโฟกัสนิดหนึ่ง อันนี้นะฮะ ตรงนี้พอดีนี้เลอะควันธูปนิดหนึ่ง นี่นะฮะตัวตัดหยาบ เห็นไหมตัวตัดจะเป็นเส้นหยาบๆคือดูไกลจะเห็นแล้วว่าตัวตัดหยาบ แล้วมาตรงร่องเสมาเนี่ยตรงนี้ก็เป๊ะเลยนะฮะ เห็นไหมเขี้ยวนี้จะเหมือนกันหมดนะที่เขาเรียกกันว่าตัวตัดหยาบของเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ ทองแดงก็จะราคาจะแพงกว่าทองแดงรมดำเนี่ย สวยๆอันหนึ่งเนี่ย ยินดีรับเช่านะฮะ800,000ถึงล้านถ้าเป็นทองแดงส่วนอาบาก้าเนี่ยตัวตัดหยาบ 400,000 ถึง 500,000 แต่ถ้าตัวตัดละเอียด 200,000 กว่าบาท นี่นะครับดูให้รอบเลยนะฮะนี่คือตัวตัด อันดับแรกถ้าจะเจอข้างนอกเนี่ยอย่าประมาทนะครับเพราะว่าราคาแพงพอแพงเนี่ยทุกท่านถ้าไม่มี เขาเรียกไม่มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่ผมอธิบายคือหนึ่ง หยิบมาอันดับแรกตรงนี้ต้องไม่เท่ากัน ฝั่งนึงจะเว้าลึกๆเลยนะฮะนี่เห็นไหมฮะเว้าไม่เท่ากันถ้าเกิดตัดตรงมาตรงๆไม่ได้นะต้องตดเว้าข้าง เห็นไหมเว้าข้าง อันนี้คือหูเอกลักษณ์ เดี๋ยวมาดูหน้าตากันนะฮะจะมาซูมให้ดูหน้าตาเส้นแตกต่างๆตำหนิต่างๆดูนะฮะ นี่นะเส้นเล็กๆ 3-4 ขีด 5 ขีดเนี่ยคมๆเลยนะเดี๋ยวผมขยายให้ดูที ผมกลัวขยาย10 เท่าแล้วเส้นจะแตก ต้องการให้เห็นชัดที่สุดนะเห็นไหมเส้นแตกคมมากต้องคมๆนะเห็นไหม 3-4 เส้นเนี่ยเห็นแล้วเวลาขยายทีใดมันจะแตกทุกทีต้องขยายนิดเดียวพอขยายแค่5 เท่าพอ5 เท่าก็ได้นะนี่นะเห็นไหมเส้นแตกรายละเอียดคมชัดมาก และตัวหนังสือนี่ก็จะมีเส้นแตกซ้อนอีก นี่นะฮะตรงข้างๆบ่า นี่นะนี่ เส้นแตกข้างช้างคมๆเลยนะทองแดงคมและตรงร่องเนี่ยนะมีเสี้ยนตรงร่องหัวเข่าเนี่ยเพื่อนๆดูไว้นะฮะร่องหัวเข่าเนี่ย มีเสี้ยนเยอะๆทุกอันสำหรับเนื้อทองแดง เส้นแตกใต้มือ มีรายละเอียดหลายๆจุดนะ คืออันดับแรกเนี่ยคือเพื่อจะดูความสวยงามนะฮะ นี่นะเห็นไหมเส้นแตกใต้มือ เล็กๆคมๆมองเห็นนะฮะเส้นแตกใต้มือตรงที่ท่านนั่งสมาธิก็เป็นตำหนิอีก ผมแค่บอกคร่าวๆคือตรงหูเหรียญก่อนแล้วค่อยมาดูไล่ให้มันครบ ไล่ให้มันครบเห็นไหมฮะเส้นตรงเนี้ยเล็กๆคมๆเนี่ยเก๊ก็ถอดไม่ติดเส้นเล็กมาก เห็นไหม ในร่องมือที่มีจุดไข่ปลาเม็ดหนึ่งก็จะมีเส้นแตกซ้อน และเส้นด้านล่างก็มีเส้นแตกทะแยงขึ้นมาตรงใต้ฐานและข้อศอกก็มีนี่นะฮะผมพยายามซูมทุกจุดให้เพื่อนๆดู เหรียญนี้ถ้าเป็นเนื้อทองคำมีทั้งห่วงเชื่อม แล้วก็หูเชื่อมแล้วก็หูในตัว ราคาเล่นหากันถ้าทองคำว่ากันว่า ประมาณ3.5 ล้านถึง5 ล้านอยู่ที่ความสวยแต่ถ้าสึกอาจจะไม่ถึงส่วนเนื้อเงินก็จะแพงหน่อยเพราะเนื้อเงินก็พบเจอน้อยซึ่งไม่ค่อยมีของหมุนเวียนผมเจอในรอบหลายสิบปีก็เจอไม่กี่อัน คือที่ไม่ค่อยแนะนำเหรียญทองคำกับเงินเพราะว่าไม่ค่อยมีหมุนเวียนที่หมุนเวียนพบเจอได้บ่อยก็คืออาบาก้ากับทองแดง อันนี้มีสิทธิ์เจอง่ายๆเอามาดูด้านหลังกันนะฮะรายละเอียดด้านหลัง ดูนะความคมชัด นี่พอดีเหรียญเนี่ยผมปล่อยให้มันเลอะควันธูปตั้งแต่ทีแรกไม่ได้ทำความสะอาดเนี่ยฮะเพราะจะมาไล่ เนี่ยถ้าทำความสะอาดก็จะเห็นความชัดเจนของรายละเอียดนี่กลายเป็นว่าเลอะควันธูปอ่ะที่ผมบอกว่าทุกเหรียญเนี่ยพลิกมาด้านหลังหลังจากดูตรงนี้เว้านะเห็นไหมนี่เว้าแล้วมีคลิปปิ้น ทุกอันเลยนะจะมีแต่งขอบ มีทุกเหรียญนะแต่งขอบและตรงร่องนี้จะมีคลิปปิ้นทุกอันจะอาบาก้าหรือทองแดงก็ต้องมี เพราะเขาแต่งขอบนี้แต่ด้านนี้ไม่แต่งจะเหลือคลิปปิ้น คือเท่าที่ผมสังเกตนะบางอันจะผิดเพี้ยนไปได้เพราะเนื่องจากว่าอาบาก้าเนี่ย ไม่เหมือนทองแดงเพราะอาบาก้าสร้าง 25,000 เหรียญมีทั้งผ่าปากไม่ผ่าปากส่วนทองแดง 2,000 เหรียญก็จะชัดเจนแต่งขอบตรงนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวตัดอีกทีทั้งสองฝั่ง เดี๋ยวนะเดี๋ยวพลิกมาให้ดูอีกที นี่นะที่ผมบอกว่ามีการแต่งเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะนี่ เห็นไหม และตรงนี้ต้องมีทุกอันนะเดี๋ยวผมซูมให้ดูตรงที่ผมบอกว่ามีทุกอันก็ต้องมีทุกอัน เผื่อท่านใดพบเจอนะฮะเหมือนกับถูกหวย นี่นะครับอย่างเนี้ยสภาพหย่อนหน่อย คือผิวเนี่ยใช้แล้วพอผิวใช้แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมซูมให้เพื่อนๆดูนะผิวใช้แล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ยนี่เห็นไหมนี่ ช้ำๆอย่างเงี้ยก็จะพาราก็จะถูกลงอาจจะอยู่ที่ 200,000 กว่าบาท ถ้าผิวแบบเงาเงาอัปปาก้าเงาเงาแห้งแห้งเงาเงาจมูกโด่งๆอันหนึ่ง 400,000 ถึง 500,000 อ่ะ